วันนี้นะครับทาง Binance ได้ทำการขุดเหรียญพวก Stablecoin ขึ้นมาใหม่ และตอนนี้เริ่มวางแผนเหรียญ Stablecoin แล้ว และเหรียญ Stablecoin นี้จะเป็นเหรียญที่เป็นตัวทำลายของดอลลาร์สหรัฐเลย รายละเอียดเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกัน Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เรามาเข้าสู่ในเรื่องของที่เรียกว่า TUSD นะครับ ซึ่งหลังจากคดีของ p a s o s นะครับ ที่โดนทางกลตนะครับ สั่งเช็คเด้งนะครับ หรือสั่งฟ้องเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ทาง p a s o s เนี่ยต้องทำการหยุดมิ้นเหรียญตัวของ BUSD นะครับ ฉะนั้นทาง Binance เริ่มเดินเครื่องใหม่อีกรอบหนึ่งคือปัดฝุ่น Stablecoin ของตัวเองนะครับ จาก Stablecoin ที่เป็นสินทรัพย์ที่ค้ำประกันกับเงินดอลลาร์ตอนนี้นะครับ ก็คือมีการทำเหรียญขึ้นมาใหม่นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า TUSD นะ ผมขอเรียกอย่างนี้นะครับ ซึ่งตัวย่อว่า TUSD นะครับ ซึ่งสร้างขึ้นมูลค่าเกือบ 50 ล้านดอลลาร์ ซึ่งตัวนี้นะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่มีอัลกอริทึมคล้ายๆกับตัวของ USTC นะครับ คือมีการ peg ซึ่งตัวนี้ถ้าเขามีการ peg แล้วน่าสนใจคือมันจะทำให้ BNB อ่ะราคาแข็งแกร่งขึ้น แต่เราก็ยังไม่รู้นะครับว่า TUSD หรือ TUSD เนี่ยมัน peg กับ BNB หรือเปล่า แต่โอกาสสูงมากๆนะครับ ที่จะมีการ peg กับ BNB นะครับ แล้ว BNB เนี่ยราคาอาจจะถีบไปถึง ผมไม่อยากพูดนะครับ อาจจะอยู่ในช่วงของราคาเท่ากับ Ethereum เอาแค่กาวแค่นี้พอนะครับ คือหลักประมาณ 1,000 2,000 3,000 ดอลลาร์ ถ้า TUSD ตัวนี้เริ่มมีการ peg อันนี้เป็นสัญญาณเหมือนกันนะครับ ว่าทาง Binance เนี่ยจะไม่ทนต่อ อเมริกาแล้วนะครับณขณะนี้คือท้าทายเลยนะครับสร้างอัลกอริทึมตัวนี้มา ในเมื่อตอนนี้ ทางอเมริกาพยายามโจมตี USTC อย่างรุนแรง นะครับก็ให้มีการขึ้นศาลนะครับศาลรัฐนิวยอร์กทางตอนใต้ นะครับฟ้อง USTC เป็นสินทรัพย์ที่ เขาเรียกว่าหลอกลวงนักลงทุนแล้วกัน นะครับ แล้วก็ส่ง paper นะครับเอกสารเนี่ยไปให้กับทาง Terraform Lab ถึง 55 หน้า นะครับเกี่ยวกับความผิดต่างๆฉะนั้นเราก็เห็นแล้วว่าทางอเมริกาคือพยายามที่จะขัดขวางอะไรก็ตามนะครับที่เป็น stablecoin ที่ จะท้าทาย ตัวที่เป็น ดิจิตอลดอลลาร์นะครับหรือ CBDC ฝั่งของดอลลาร์โดยเฉพาะเลย นี่ก็เป็นเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เราเห็นนะครับว่า Binance เริ่มแล้วนะครับบอกว่าเฮ้ยฉันจะเป็น ปฏิปักษ์นะครับกับเงินดอลลาร์โดยเฉพาะ ฉะนั้น Binance ก็ได้ระบุไว้วันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับปี 2023 เกี่ยวกับเรื่องของ Paxos นั่นแหละ นะครับ ฉะนั้น เรามาดูเรื่องของ TUSD กันเกือบ 50 ล้านดอลลาร์จาก สัญญาณอาชญาของแพลตฟอร์มนะครับ ตัว Trust Token เนี่ย ก็มีการระบุไว้วันที่ 16 กุมภาพันธ์ แต่ก่อนหน้านี้ CZ ได้กล่าวถึงนะครับและดำเนินด้านกฎระเบียบล่าสุดของสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ แห่งสหรัฐอเมริกาคือ SEC นั่นเอง และ กรมบริการทางการเงินแห่งนิวยอร์กนะครับหรือตัวย่อว่า NYDFS นะครับในระยะยาวคำนี้อาจไปสู่การลดลงของการครอบงำของ stablecoins ที่ได้รับการสนับสนุนจากดอลลาร์สหรัฐนะครับ และเขาก็บอกตรงนี้ว่าฉันคิดว่าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยของหน่วยงานกำกับดูแล stablecoin เนี่ย ที่ใช้เงินสกุล ดิจิตอลสหรัฐเนี่ยอุตสาหกรรมอาจจะย้ายออก ไปเป็น stablecoin ที่ไม่ใช่ดอลลาร์สหรัฐ กลับไปใช้ stablecoin แบบอัลกอริทึม อันนี้มีการกล่าวเรื่องของ USTC ด้วยนะครับว่า USTC จะมีการ ปั้นอีกรอบ เขาบอกว่ามีหลายหน่วยงานนะครับกดดันที่นั่น มันกำลังจะทำให้ตลาด stablecoin ที่ใช้สกุลเงินดอลลาร์หดตัวลงเขากล่าวเสริมตรงนี้นะครับซีซี่ก็กล่าวเสริมว่าสิ่งนี้อาจทำให้เรามองตัวเลือกเพิ่มเติม เกี่ยวกับสถานการณ์ต่างๆนะครับแล้วเขากำลังสำรวจเลือกที่อื่นๆอยู่ นะครับ ฉะนั้นเขาเลยมีการออก 50 ล้าน TUSD สร้างเสร็จที่ Binance นะครับและราคาของ TUSD เพิ่มขึ้นถึง 200% นะครับซึ่ง TUSD เนี่ย อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่มาแทน BUSD นะครับเราก็อาจจะมีการ peg กับ BNB ก็ได้ ใครจะไปรู้นะ คือเปลี่ยนไอตัวของ BNB ไปเลยนะครับ อันนี้คือแบบที่ 1 ที่ผมเดาเอาไว้ กับแบบที่ 2 คือไปปั้น USTC แทนนะครับ สิ่งที่เขาพูดคือไอ้พวกอัลกอริทึมแทน คือไปปั้นตรงนั้นแทนนะครับ โดยไม่ค้ำประกันกับเงินดอลลาร์ อาจจะใช้สินทรัพย์พวกทองคำบิตคอยหรืออย่างอื่น ตรงนี้นะครับก็ทำให้ stablecoin ตัวต่อๆไปเนี่ยน่าสนใจ ซึ่ง Binance เนี่ยเขาได้โฟกัสนะครับว่า stablecoin อ่ะที่เขากำลังจะมองหาอยู่อาจจะเป็นเงินยูโร อาจจะเป็นทองคำหรือเงินสกุลอื่นๆ ซึ่งตอนนี้ USDT ได้ทำตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะมีเงินยูโรฝั่ง USDT ฝั่งทองเงินที่เป็นสกุลทองคำของ USDT ด้วย ไปดูในกระดาน Bitget ได้นะครับ ก็ออก stablecoin มา 2 ประเภทนี้เลย ฉะนั้นเขาก็ข้อมูลทางออนไลน์นะครับ ก็ให้เห็นว่า Amanda นะครับ Alameda นะครับ คุณจัสตินซันเป็นคนที่หนุนหลังเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดของมูลค่า TUSD นะครับ ที่เป็นเงินดอลลาร์ ฉะนั้น Alameda นะครับ ได้สร้างมูลค่าเกือบ 1.64 พันล้านดอลลาร์นะครับ TUSD ในประวัติศาสตร์ จัสตินซันได้สร้างมูลค่าประมาณ 889 ล้าน TUSD ในประวัติศาสตร์ ฉะนั้นในขณะนี้ CZ เขาก็ได้ระบุนะครับว่าเขาเนี่ยกำลังหาเงินสกุลอื่นๆที่อ้างอิงกับ stablecoin นะครับ เพื่อจะใช้กับตัวของอัลกอริทึมที่เขาจะสร้างขึ้นนะครับ อาจจะ peg กับอะไรสักอย่าง รวมถึงไม่ใช่เงินยูโรอย่างเดียว เงินเยนของญี่ปุ่นเขาก็สนใจอยู่นะครับ ถึงแม้ว่า BUSD จะลดลงนะครับ เวลาผ่านไปเขาก็กำลังหานะครับ แรงสนับสนุนเพิ่ม อาจจะเป็น USDC นะครับ หรือ Tether นะครับ ในระยะสั้นเนาะ ก็คือมีการเอา USDT หรือ Tether มาช่วยนะครับ เพราะ USDC เนี่ยเขาก็ค้ำประกันกับพันธบัตรรัฐบาลอายุสั้นนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มีการค้ำประกันที่น่าจะไม่ได้มีปัญหากับกลต.ที่สุดแล้วนะครับ อยู่ที่ว่าทางนู้นจะมาโจมตีหรือเปล่า ถ้าเกิดโจมตีก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ฉะนั้น BUSD ตรงนี้นะครับ CZ บอกอุปทานหมุนเวียนเนี่ยที่มีอยู่ของ BUSD นั้นจะอยู่และปลอดภัยนะครับ และเมื่อผู้คนต้องการแลกมากขึ้น พวกเขา BUSD จะถูกเผามากขึ้นนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า CEO ของ Binance เขาก็เสริมว่า BUSD เนี่ย Stablecoin มี ตราสินค้า Binance อยู่แล้วนะครับ มีโลโก้ของ Binance อยู่แล้ว ฉะนั้น BUSD ก็เป็นหนึ่งใน Stablecoin ที่อยู่ 1 ใน 7 ของ Coin Market Cap ที่แข็งแกร่งมากๆ และเขาก็กล่าวเสริมนะครับว่า BUSD เนี่ยไม่ใช่เป็นธุรกิจ ที่แข็งแกร่ง หรือใหญ่นะครับสำหรับเราไม่ใช่แข็งแกร่งเนาะใหญ่สำหรับเรา เมื่อเราเริ่มต้นจริงๆอ่ะฉันก็คิดว่าโครงการ BUSD อาจล้มเหลวจริงๆ แล้วเราไม่มีเศรษฐศาสตร์ที่ดีนักในการทำงานร่วมกัน กับ อเมริกาแล้ว และตอนนี้นะครับสิ่งที่ Binance ได้ทำไปแล้วนะครับหนึ่งในนั้นคือ TUSD USDC นะครับ แล้วก็ USDP พวกนี้นะครับเขาบอกว่าสิ่งนี้จะทำให้มาชดเชยกับ BUSD นะครับในตลาด คือมี เราก็เห็นนะครับว่าเขาจะมีการแปรสภาพของ BUSD ด้วยนะครับจากเหรียญ stablecoin เหล่านี้ เอามาเสริมนะพอเนื่องจาก stablecoin มันมี ตอนนี้มันมีอยู่อย่างจำกัดนะครับฉะนั้น stablecoin เนี่ยเขาต้องพยายามให้มีอยู่อย่างจำกัด นะครับเขาก็เลยหาเงินสกุลอื่นๆเนี่ย มาปะนะครับเพื่อจะเพิ่มกับอุปทานนั่นเอง นะครับโดยทั่วไปเนี่ย น่าจะเป็นประมาณนี้ ฉะนั้นตอนนี้ TUSD กลับกลายเป็นหนึ่งนะครับในเหรียญ ที่ทำงาน บนเครือข่ายของ Binance ไปที่เรียบร้อยถึงแม้ว่า มันทำงานบนเครือข่ายของ Ethereum Avalanche Matic และ Ton นะครับ แต่ก็น่าสนใจคือ TUSD ก็จะเป็นหมากตัวต่อไปของ BUSD ก็ไม่แน่เหมือนกันว่า BUSD อีกหน่อยเนี่ย เขาอาจจะทำเป็นพวกอัลกอริทึมไปเลย ไป peg กับตัวของ BNB ก็ได้ นะครับหรือเขาจะทำเป็นโมเดลตรงนี้ แต่ดูแล้วนะครับเขาดูเหมือนมีความสนใจเรื่องของการ repeg มากกว่า นะครับของการ peg มากกว่า peg กับ ไอตัวของอัลกอริทึมนะที่เป็น stablecoin มากกว่าเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะโดนโจมตี จากประเทศนั้นๆประเทศนู้นๆนะครับ เขาก็เลยตัดสินใจว่าเขาก็ต้องทำ stablecoin ออกมาเป็นทั้งสองประเภทแหละ เพื่อจะต่อสู้กับสภาวะที่มีการแข่งขันธุรกิจ กันอย่างมากเลย ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีช่องทางที่สำคัญ คือ LINE กลุ่ม LINE กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับเรามีกลุ่ม Luna ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR code ให้เรามีลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนแล้วสำหรับวันนี้ ผมหวังว่า Luna หรือ Terra นะครับ BNB ก็จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ หากคุณอยากมีประสบการณ์มือใหม่ อยากเทรดเหรียญต้นน้ำ ไม่รู้จะไปกระดานไหนดี เราแนะนำกระดาน Gate.io จะเป็นตัวช่วยประสบการณ์ของคุณในการเทรดกระดาน Gate.io กับเหรียญต้นน้ำ เพราะเหรียญต้นน้ำกระดาน Gate.io ถือว่าเยอะที่สุด มี volume ที่ดีกว่ากระดานหลายกระดานชั้นนำ ฉะนั้น Gate.io อาจจะเป็นคำตอบของคุณในการเล่นเหรียญต้นน้ำ ฉะนั้นวันนี้นะครับผมก็มาแนะนำกระดาน Gate.io ที่จะช่วยสำหรับเพิ่มประสบการณ์ในระยะแรกที่คุณลงทุนเหรียญต้นน้ำแล้วมัน safety ที่สุดปลอดภัยที่สุด และบางทีราคาอาจจะพุ่งไปเร็วและปลอดภัยที่สุดด้วย ฉะนั้นเราแนะนำกระดาน Gate.io เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ก็สามารถไปสมัครได้ต่อจากลิงก์นะครับ คุณก็จะได้ส่วนลดอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย ก็มีลิงก์ข้างใต้ เราก็ฝากเอาไว้กระดาน Gate.io